เบิ่ง ฟังเสียงพี่น้อง สุดยอด มา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คน มาพี่น้องมามื้อนี้ ได้ตำหยังนี่
มั่วซั่ว
ตำมั่วซั่วพี่น้อง
จะตำหยังนี่
มา มา เอาแบบจวดไปเลย <laughs> เบ้ย เบิ่ง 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 การซ้อนบาดนี่ เบ้ย อู้ พี่น้อง มา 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 สวัสดีครับผม เบิ่งตีนไก่ก็มี เบ้ย สีสัน มา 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 มือตาเอา หางหมูผมนี่อบโอ่ง เบิ่ง ฟังเสียงพี่น้อง โอ้โห ลงไปเลยแม่มึง เบิ่งหางหมูอบโอ่งพี่น้อง โคตรสุดอ่ะ บักอย่างสุดยอดอะพี่น้อง มา ลุย มา บ่เคยผิดหวัง หางหมูอบโอ่ง บักหอยแห้ง ไป ว้า สุดยอดเลยเนี่ย โอเค เบิ่งพี่ โอ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่าหางหมูอบโอ่ง เฮ็ดกินเองก็แซ่บพี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่งกับแจ่วพวกซี food พวกอิหยังสิบ่ โอ้โห บันเทิง บอกให้ ลงทุนบ่หลายบาท 70 บาท ได้สี่หาง แต่ว่าเราต้องมาซื้อถ่านอีกเด้ แล้วก็อบเอง เอาลงไปก่อน เขาสิดราม่าว่ากินคนเดียวดิ เอาลงไปก่อน อบโอ่งเนี่ยมันน้ำมันออกเบิด มันก็เลยบ่เลี่ยน สุดยอด สุดยอด ไปไสก็สิเอาไปนำนะโอ่งนี่ <laughs> สุดยอดอีหลี เหลือหางหนึ่ง กรอบๆ เลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มักกรอบก็เอากรอบ
แซ่บนะ ตำ ตำแซ่บ
บ้า คักขนาด พูดถึงความแซ่บของการอบโอ่งเนี่ย เมืออยู่บ้านสิเอาเมือให้แม่เฒ่า โอ่งใบนี่ สิบ่ถิ่มได้โอ่งใบนี่ เว้าซื่อ มันบ่มันเนี่ย พอเอาอบโอ่งคักๆ แล้วมันบ่มันเนี่ยพี่น้อง มึงดิ โอ้ หางหนึ่งประมาณ 10 บาท เฮ้ย 10 กว่าบาท ฟังเสียง หางละ 10 กว่าบาท เพราะว่าเบิดนี่มัน 70 บาท สี่หาง มา
ยัง
ยัง แซ่บ
เข้ากล้องด้วย
มา
ครับ
มาอยู่
อร่อยปะ อร่อยปะ มากิน มากิน
เอา
มา ตูนลองกัดดูดิ
มันกัดไม่ได้
ได้ อร่อย
ฟันหนูอยู่
อะไรอ่ะ
อันนี้หมูยอลูก
หมูยอ
หมูยออุบลครับ โอ้
ไม่อยาก
เอาน้ำมา
ไม่ใช่กันเนี่ย
ซื้อมาต่างหาก
ที่แรกคือบ่ใส่
ลืม
ทำไมอ่ะ
ไข่เปล่า
อ่ะ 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 อ่ะ
จะมีกุ้งด้วย
เบิ่ง หางหมูอบโอ่งผม โอ้ สุดยอดอีหางหมูนี่
ก็ดิ เออ
ไปไปไป ลุก
กินละ
เออ ลุกไป คนอื่นเขาจะกิน
ตูนหน่อยไม่ได้กิน ดูทำหน้า
<laughs> ตูนกินกับอะไร หืม
ติดคอ
เบิ่ง
เนื้อกุ้งอะ เบิ่งกุ้งพี่น้อง เบิ่งตัวใหญ่ๆ เลย ดู ดู
เพราะว่า
ตัวโคตรใหญ่
อันนี้เขาเรียกว่าตำมั่วๆ
ตำมั่วซั่ว
ตำมั่วซั่ว ใส่ทุกอย่าง กุ้งหอยปูปลา
อยากกินปลาหมึกอ่ะ
นี่ของปลาหมึกอ่ะ
ขอบคุณฮะ
เอาไปเลย มะเขือทงเขือเทศใส่มาหมดเลย
อันนี้ก็ใส่เนี่ยอะไร
ตีนไก่
ปลาหมึกก็ยังใส่ เนี่ย อันนี้เขาก็แถมมาให้นะ
เฮ้ย
เนี่ยเขาก็แถมมาให้
ทำเอง เมียคือบอกกันหนึ่ง
ปลาหมึกยังคาวอยู่เลยอะ
ข้าวก็มีไม่เอาเหรอ
ใช่ไหมครับ
อันนี้ข้าวให้พ่อ
อร่อย
อุ้ย คักคัก
อะไรครับ
อร่อยมากเลย คักคัก แล้วก็ปลาหมึกเนี่ย
เอา อันนี้มันตำแบบอะไรวะ
ตำมั่วซั่ว
แต่มันก็อร่อยอยู่นะ
ว่าอร่อย เผ็ดผสมเปรี้ยวอะ
ก็กินหมดเลยนะ ทั้งมะเขือเทศอะไรใส่มั่วเข้าไปเลยนะ บักทงบักถั่วนะ
เออ
อื้อหือ
งั้นคำนี้หนูไปละ ไปกันเด้อพี่น้อง
ไป
ปิดประตู ล้างมือ ปิดประตู เอา
แต่ว่า
ปิดประตู
พูดเรื่องอบโอ่งนี่ ผมว่ามันแซ่บพี่น้องเอ้ย คันเฮาทอดแล้ว มัน เอา <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ครับผม แซ่บ สวัสดีครับ